โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมเมกามอนนั่นเอง เย้ โอเค วันนี้ไม่พูดนะ แล้วก็นะผมก็จะ บอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าเกม Free Fire ผมจะไม่เล่นกับเพื่อนนะเพราะว่าเหมือนว่าเสียงมันแทรกแล้วเหมือนว่าตัวแอปเขาจะทำการลบเสียงออกหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะจะเป็นอย่างนั้นเนาะ นะวันนี้ อ่ะแล้วผมจะบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เมื่อผมลงคลิปเมกามอนเสร็จผมจะไปลงคลิปเกมอาร์คพอผมลงเกมอาร์คเสร็จปุ๊บ ผมจะ ไปลง Monster Hunter พอผมลง Monster Hunter เสร็จ ผมจะไปลง Free Fire พอ Free Fire เสร็จก็จะมาลงเมกามอนแล้วก็วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับผม นะฮะ เป็นไงตารางลงคลิปครับผม ก็ดีเหมือนกันนะตารางลงคลิปก็ มันก็ไม่ได้แย่ก็จัดตารางไว้ตารางลงคลิป มีด้วยไม่รู้อะ เอ้ยอย่า กดผิดทุกคนอย่าไปกดซื้อเงินนะเรียบร้อย มาซึ่งเมกามอนก็ผมจะมาลงทำ quest ประจำวันที่เขาให้ทำนะทุกคนนะก็ทำให้เสร็จนะครับ อุ้ยตัว S บวกเข้าอ่ะซึ่งโปเกมอนทีมหลักที่ผมใช้ก็จะมี ตามนี้เลยครับ ไฟเยอร์เกโคกะเซราโอลากราดอนไคโอกะและก็เรโกซ่าครับผมซึ่งเรโกซ่าเนี่ยก็นะครับว่าเป็นโปเกมอนระดับตำนานเนาะสีแดงคือระดับที่โหดที่สุดแล้วครับ ส่วนลิซาดอนนะครับก็จะวิวัฒนาการร่างเมกาอยู่นะครับ ตรงไหนแล้ววะ ผมมีฮิโตะคังเงะอยู่2ตัวนะ มีแค่นี้ผมบอกให้ กูต้องจะส่งตัวเสีย อะไรกูจะทำอะไรกูต้องเสียไอ้นี่ตลอดเลย โอ้โหไม่มีฟรีมั่งเลย และประเด็นคืออะไรรู้ไหมทุกคน คือไอเศษของฮิโตะคังเงะ หาโคตรยากอะผมบอกไว้เลย คือแบบหาแบบ มากกลายเป็นคำว่ายากหาโคตรยากผมบอก เดี๋ยวมาทำนี่ก่อนนะ ผมรับแต่เลเวลพอนะ ฮะ ทุกคนเกม Monster Hunter กับ เกม เมกามอนเอ้ย ไม่ใช่เมกามอน กับเกม Ark Survival ครับ ผมถ้าผมจะจับตัวอะไรเดี๋ยวผมจะลงไปในวิดีโอสั้นของผมนะครับ ฮะเดี๋ยวทุกคนจะมารู้ว่าเดี๋ยวดูตามปกคลิปเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องผมจะให้ทุกคนดูทางวิดีโอสั้นของผมแล้วกันนะครับอาจจะดูได้ง่ายกว่านะ บับเขาให้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปครับผมมีแอปดีๆมาแนะนำก็คือแอปนี้เลยครับผมจำชื่อแอปไม่ได้นะแต่ที่รู้แอปนี้เนี่ยมีเกมให้เล่นมากมายมีทั้งเกมโปเกมอนนะครับแล้วก็มีเกมนี่ครับ Demon Slayer The Hinokami Chronicles ก็มีครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งนะครับ แล้วนี่ครับผมนะฮะใครต้องเสียเงินนะก็มีนี่เลยครับ Monster Hunter ครับผม อ๋อทุกคน Monster Hunter World ครับก็สามารถเล่นในแอปนี้ได้เล่นในมือถือนะครับกด Play เราต้องเสียเงินนะไม่กี่บาทครับถูกมากครับเราก็สามารถเล่นได้มีเกมนารูโตะแล้วก็ มีเกมอันนี้ด้วยครับผมเดี๋ยว ไหนวะ นี่ครับผม Attack on Titan ก็มีครับผมซึ่งบอกเลยนะว่าอันนี้เนี่ยคือต้องเล่นในเครื่อง Nintendo นะแต่ก็มีให้เล่นในมือถือแล้ว พูดถูกป่าวะพูดผิดขออภัยครับก็มีให้เล่นเหมือนกันก็ต้องเหมือนเดิมครับเสียเงินครับผมแต่เสียน้อยมากครับแอปนี้เนี่ยมีเกมให้เล่นมากมายกันเลยนะส่วนวิธีการโหลดนะครับเดี๋ยวจะไปบอกครับ ในส่วนที่จะโหลดแอปนี้ได้ให้ทุกคนนะครับผมเข้ามาในแอป Play Store แล้วก็มาโหลดแอปนี้ได้เลยครับเป็นเล่นเกมใน PC เนาะก็มีนี่ครับผม อันนี้เดี๋ยวเกมดับเบิลเข้าสู่เอ้ย คนละพักโอ้ ไม่ใช่เดี๋ยวยีโน่คามิคนนี้ครับผิดพลาดขอโทษขอไปครับซึ่งวิธีการที่เราจะค้นหาแอปนี้ได้ผมให้เราครับ ไม่ต้องพิมพ์ชื่อแอปก็ได้พิมพ์ไปเลยครับ Ultraman Fighting 3 <laughs> ให้เราพิมพ์ตามผมนี่ครับดูจากด้านบนได้นะครับ พิมพ์ไปเลย Ultraman Fighting 3ครับก็จะเจอแอปนี้ให้เราโหลดมาเล่นได้เลยครับ ส่วนวิธีการที่เราจะเล่นเกมฟรีนะครับให้ทุกคนนะดูโฆษณามันจะมีดูโฆษณาสองรอบแล้วก็กี่รอบวะถ้าครั้งแรกจะเป็น2รอบนะเราก็สามารถเข้าเล่นเกมฟรีได้เลยครับโปเกมอนก็มีนะ มีหลายเกมมากมายให้เลือกเล่นกันเลยทีเดียวก็นะครับมาโหลดกันได้เลยนะครับสำหรับแอปนี้เนาะจำชื่อแอปไม่ได้ครับขอไปครับ มาทุกคนหลังจากที่เราจะบอกครับ มา อันนี้ก็คือให้เราล็อกอินทางFacebook อินเทอร์เน็ต TikTok Discord อะไรได้เราก็จะได้รับ โปเกมอนตัวแทนแห่งอวกาศได้1ตัวครับผม อันนี้เพื่อนเนาะ ไอ้พวกนี้พลังโจมตีสูงกระจังวะ มาเดี๋ยวมันจะมาเริ่มทำ quest ประจำวันกันเลยครับอันนี้ตกปลา1ครั้งก็ ทำกันเลยครับผมไป ตกปลาผมจะทำ quest ประจำวันนะครับผมนะ ฮะ จึ๊บให้อยู่ตรงรูปปลาครับ หลอดสีเหลืองจะขึ้นนะเมื่อหลอดสีเหลืองเต็มก็ นี่ครับหลอดสีเหลืองเต็มก็จะได้ครับก็จะได้ อะไรของกูเนี่ย quest ต่อ เอ้ยเดี๋ยวก็จะเสร็จ quest นะทุกคนนะ ส่วนต่อไปครับ รับ หม้อสมบัติ1ครั้งครับก็คือไอ้นี่แหละแต่ว่าเราสามารถรับได้จนกว่ามันจะไปถึงเลข5เนาะเมื่อมันไปถึงเลข5เราต้องเสีย10เพชรเพื่อที่จะ รับอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้ก็คือรับฟรีไปเลยครับ ส่วนอันนี้อัปเกรดโปเกมอน3ครั้งครับผมคือการอัพเลเวลโปเกมอนนั่นแหละนะ พอป่าวะ เดี๋ยว ผมอัพไคโอกาดีกว่านะ บึ๊บ บับเขาให้ เมื่อเสร็จแล้วก็ quest ก็จะสำเร็จต่อไปเคลียร์ dungeon 1ครั้งครับ อันนี้ก็คือไม่เคลียร์แบบวันต่อวันเลยครับผมจะเคลียร์เท่าไหร่ก็ได้เนาะ ต่อไปบริจาคสาภาพ1ครั้งครับ ให้เรามาบริจาคตรงนี้เลยครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมจะกดไปจำนวน5ครั้งแล้วก็กดรับตรงนี้ ก็จะเป็นอันจบ quest นะครับ อันนี้จั่วหิน rune 3ครั้งก็คือ rune อันนี้เดี๋ยวผมจะ จั่วฐานะของเงินแล้วกันเนาะ ไม่อยากเสียเพชรเก็บเพชรไว้สุ่มโปเกมอนเนาะ เมื่อครบเสร็จแล้วต่อไปเข้าร่วม arena อันนี้เดี๋ยวค่อยทำ ส่วนอันนี้ ปรับปรุงเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆ3ครั้งก็คืออันนี้แหละนะของพวกนี้ที่เขาไม่ให้เราปรับปรุงนะเราก็ต้อง ปรับปรุงให้เรียบร้อยครับผม มาเอาของตัวอะไรดีวะ ตัวอะไรดีทุกคน แต่ว่าอันนี้ผมไม่พอ โอเคของกราดอนแล้วกัน อัพไปเลย แล้วก็อัพไปเลยครับถ้าไม่พอก็มาเอาตรงนี้ได้ครับรับได้ฟรีๆเลยครับ10 50ไปดิ50 ครั้งแถมการที่เราจะรับแบบนี้ได้ครับเรายังได้เลเวลด้วยครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ได้น้อยๆนะได้เยอะมากครับ นี่ครับผมเราสามารถได้รับเลเวลด้วยครับผมก็ นั่นแหละนะครับ นะ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยครับไอ้ที่มันขึ้น Q U อะไรของมันเนี่ยก็กดไปเลยครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ พอกดสำเร็จก็มาตรง quest นี้ต่อครับ อัปเกรด skill โปเกมอน3ครั้ง คือการที่เราจะอัพทักษะพวกนี้ได้คือเราต้องอัพเลเวลให้กับโปเกมอนนะเดี๋ยวอัพนี้ก่อน โอ้ยท้อเลย ผมจะอัพของ เซราล่าแล้วกันนะ อันนี้ไม่เกี่ยวครับ มาเสร็จแล้วต่อไปซื้อพลังงาน1ครั้งก็เท่ากับ50เพชรซื้อไปเลย อันนี้อะไรวะ เดี๋ยวอ่าน โปเกมอนทะลุมิติครั้งเดียวก็คือเราต้องมาอัพพวกนี้ครับให้มัน โอ้ แสดงยังของเบาเสร็จแล้ว ก็คืออัพไปพวกนี้แหละนะครับอัพไปเลย ใครกล้า แล้วเมื่อกี้แป๊บของใครอ่ะอ๋อเซราล่าโอเค ก็คืออัปเกรดอันนี้แหละทะลุมิติครับ อัพไปเลย แค่นี้ก็จะสำเร็จต่อไปเข้าร่วมโหมด arena 3 ครั้งก็คือโหมดนี้แหละ ผมสู้กับตัวนี้แล้วกันเนาะ เหลือพลังที่ของผมอยู่ที่ 159,748 ครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันน้อยมากสำหรับผู้เล่นเกมเมกามอนนะครับซึ่งเหมือนว่าเล่นมานานแหละพลังยังไม่ขึ้นเลยเพราะไม่ค่อยอัพโปเกมอนใช่ครับ โอเค มาครับ นกควายนี่เยอะมากเลยแต่มิวฝั่งเขาก็เวล1นะครับ ไม่รู้ตีเข้าอะนะ อันนี้คือเราจะให้เขาตีเองแบบอัตโนมัติเลยครับ แต่มิวฝั่งเขานี่เวล1ไม่รู้เราจะชนะเปล่าไม่ชนะก็บ้าละแต่พวกนี้ก็ มันก็จะมีตัวกากกับตัวโหดปนกันไปครับ อุ้ยการอนฝั่งเขาสวนว่ะเฮ้ยฝั่งเขาสวนว่ะ เกโกกะโอ้ยเกโกกะผมตี damage 0โอ้ตายละ ไฟเยอร์ผมนี่ เฮ้ย damage ก็ถือว่ายังเบาอยู่นะ หลอดเลือดไปแล้วเนาะ เฮ้ยมิวฝั่งเขาโอ้โห damage 685โอ้นั่นถือว่าน้อยมากเลยนะ ผมอยากได้นกวายว่า ulti ของนกวายเนี่ยถือว่าเป็น ulti ที่เท่มากดูครับ คือ ulti มันค่อนข้างที่จะเท่เลยสำหรับนกวายนะดูดิ ตูมเขาให้ บับเขาให้ ดูดิ โคตรเท่140,000แถมเอาการดอนกูกลายเป็นหินไปซะละ มาเซราล่าตอนที่โหดพอๆเอโกซ่าตอนนี้นะ มันจะโจมตีเป็นหมู่มันจะโจมตีทุกตัวเลยที่อยู่ในสนามคู่แข่งนะ นี่โชดไปหนึ่งที อุ้ยทำไมนกไวฝั่งเขาไม่ล่วงสักทีวะ เอาแล้วตัวด้านหน้าเอา ตัวด้านหน้าผมกลายเป็นหินเอาไงอะทีเนี้ย อันนี้คือไคโอก้า ซึ่งก็วิวัฒนาการร่างเมกาได้เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะอัพยากมากครับ ตูมตูมตูม นี่ ก็ถือว่าโหดใช้ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ซะอัดมาสักทีดิ เฮ้ยไอ้นกว่ายมึงเมาต่อเลย รับไม่ได้ว่ะ โอ้ยดูเขาด้วย มึงจะเหมาหมดไม่ได้นะ ไอ โอ้โห ดูมันทีมกูไปวะเนี่ยเฮ้ยเรียกว่าซ่าการรถกู โอ้เรียบร้อยทีนี้แหละบันเทิงเลย ฝั่งเขามีตัวก่อนนะก็อันตรายมาก เนาะเมืองมาปลือแล้วนี่ โอ้ยผมว่าการดอนผมไม่น่ารอดว่ะ ไอตรงนี้มันคุ้นๆนะเหมือนในอนิเมะเลย ตูม โอ้ยไอพวกโปเกมอนในตำนานนี่มัน ulti มันเท่มากอะ แต่ผมยังไม่มีนะเพราะว่าไม่มีเพชรสุ่มต่อนะ ตีตัวก่อด้วยนะประเด็นอะ เฮ้ยฝั่งเขาจะสวนเราได้นะเนี่ย คือถ้านกวายใช้ ulti อีกรอบหนึ่งก็คือเรียบร้อยครับ วิกาดอน กาดอน ที่ผมล่วงหมดแล้ว คือฝั่งเขามันจะมีตัวที่ buff ก่ออยู่นะซึ่งมันก็ถึกมากๆเลยครับ ซึ่งบอกให้คือผมไม่มีตัวพวกนั้นอยู่เดียว ฝั่งเขามีตัวก่อไม่รู้ว่าจะได้บานาเซราล่าในตัวแบกเลย ส่วนใหญ่ไอตัวที่อยู่ข้างหน้าจะโดน damage มากกว่าตัวด้านหลังนะ เอาเป็นสายแทงด้วยนะ เอ้ยตัวนี้เลือดเพิ่มโอ้โห รับชะตากรรมครับถ้าจริงกดข้ามได้นะ มันกดข้ามได้แต่ผมไม่อยากกดครับ ให้ดูการต่อสู้เต็มๆเลย ไอตัวนี้เพิ่มเลือดได้นะ โกงมาก ก็โปเกมอนระดับตำนานนะเนาะ ผมต้องสุ่มโปเกมอนตำนานมั่งละแต่เพชรไม่พอมันต้องใช้ประมาณ 19,000 เพชรนำในการสุ่มโปเกมอนตำนานหนึ่งตัวนะพอสุ่มเสร็จเขาจะให้เลือกว่าเราจะเอาตัวอะไรนะ นกวายมึงโดนสักที เงาเราต้องรับ damage ด้วยนะ ทำไมเซราล่าเรา damage เบาจัง เฮ้ย เอาเงาล่วงแล้วเรียบร้อยทีนี้ โอ้โห เกมเมกามอนก็นานเหมือนกันนะที่จริงเรื่องความรู้นั่นน่ะมันจะมี นี่คูณ2คูณ3คูณ1มีแค่คูณ3นะ แต่ว่าคูณ1ดีกว่าภาพมันจะได้ไป อ้าวทีนี้ก็1-1กับนกวายครับ มาอีนกวาย 1-1ครับอันนี้คือเป็นการ1-1ครับ 1-1กับนกวายครับดูซิว่าทีมผมจะรอดหรือจะร่วงครับผม เฮ้ย อ้าวถ้าภาพ slow อย่างนี้ รู้ไหมฮะถ้าภาพ slow อย่างนี้มันคืออะไรครับ นั่นก็คือเราชนะศัตรูแล้วถ้าภาพมัน slow อย่างนั้นนะ อุ้ย 140,000เรียบร้อย ทีนี้ก็จะมาลุ้นของรางวัลครับ แต่มันได้แข่ง3รอบ อันนี้คือเพิ่งรอบเดียวเองนะ โอ้รอบเดียวแข่งไปโคตรนาน ตัดมั่งแล้วกู คลิปมันยาวเกิน แต่จริงๆผมไม่ค่อยอยากตัดคลิปออกเท่าไหร่ อันนี้คือ อ๋อใช้เพชรให้ได้300อ่ะไปกดอะไรวะ เดี๋ยว ไปกดอะไรวะ ที่จริงก็จะจัดทีมใหม่ได้นะ อะไรดีวะ ถ้าใส่ลิซาดอนมาเดี๋ยวนะ ไฟเออร์ อ๋อถ้าใส่ลิซาดอนคือพลังทีมเราจะลดนะ ที่จริงผมจัดทีมไว้หลายเซตมากเลยนะเห็นไหมเนี่ย แต่ทีมหลักของผมคือจะมี นี่แหละฮะแต่อันนี้คือทีมรองๆที่ผมจัดเล่นๆนะ มีอัสซัมด้วย อัสซัมก็วิวัฒนาการร่างเมกาได้นะอัพโซก็ได้ ฟีเซอร์กับไฟเออร์ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ มีพิกาชูด้วยนะ ผมมี นี่อันนี้ก็คือโปเกมอนในตำนานที่ผมมีนะเดี๋ยว เลเวลเขาน้อยแล้วทำไมกูไม่อัพไอตัวนั่นวะโอ้ ตัวแท่ไหนอวกาศเขาก็ไม่เอาอีกโอ้ย กูทำอะไรกินอ่ะทีเนี้ยโปเกมอนตำนานก็มีแต่มันเสือกไม่อัพโอ้ย อันนี้ตัวอะไรวะ อันนี้ไม่รู้อัพมาก็เท่านั้นแหละ เอาง่ายๆนะ โปเกมอนตำนานคือเขามีอันนี้คือยิโตคังเงะมีสองตัว โอ้ยกูจะทำยังไงกับไอ้บ้านี่ดีวะ โอ้ไปถ้าอย่างนั้นก็ลุยเลย โปเกมอนตำนานมีก็ไม่อัพอีก โอ้ย ไอ้ชิบหาย คิดว่าเกมเมกามอนลงคลิปแล้วมันจะสั้นนะเนี่ยโอ้โหเขาม่วงทั้งตี้เลย เพราะผมกดข้ามดีกว่านะ แล้วกดข้ามเลยครับ ข้ามการต่อสู้เอาง่ายๆ เย็นลง ไปครับ ลุยต่อแล้วก็กดข้ามเหมือนเดิมมันจะได้ไม่นาน ไม่ต้องตัดด้วยนะถ้าเล่นหมด arena นะทุกคน เล่นให้พอผ่านนะเอาง่ายๆนะ ผมเล่นให้ผมพอผ่านนะ ว่าแต่ฝั่งเขามีเพิ่งสังเกตอ้าว ทำไมรอบนี้กูชนะวะ เอาเสร็จแล้วเล่ากูแบกอีกแล้ว เมื่อเราเสร็จแล้วเราก็มารับรางวัลตรงนี้ได้เลยครับ3 ครั้ง แล้วก็มา quest ตรงนี้ ใช้เพชร ผม เอาลิซาดอนแล้วกันเนาะ ดาว เอาอันนี้ ไม่จ่ายโอ้ เปลี่ยนไป ซื้อ reset โอ้แล้วได้เศษที่โคตรน้อยอ่ะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กดด้านล่างได้เลยครับ บาบเขาให้ ได้ค่อนข้างที่จะได้เลเวลค่อนข้างเยอะเลยโอเค มาครับ แล้วก็มารับตรงนี้ได้เลยครับ อันสุดท้ายนะครับ เราจะได้รับเพชร300 เมื่อกี้มานี่ แล้วเป็นมาอีก50ครับ โอเค เมกามอนไม่ค่อยมีอะไรครับ มีอะไรปะ อ๋อนี่สุ่มได้โอเคสุ่ม เดี๋ยวผมรอตัวใหม่เข้าแล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือเมื่อเราสุ่มครบ100ครั้งนะ เราก็สามารถเลือกโปเกมอนระดับ S ได้1ตัวครับนี่ครับ ก็เลือกได้ก็จะมี อันนี้ตัวอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้โอ้ย โอ้โหมึงจะบอกเขาแต่มึงเสือกจำชื่อโปเกมอนไม่ได้โอ้ย จะมีออนแบ็กนะครับ โอ้โห มีออนแบ็ก มีออนแบ็กไอตัวนี้ชื่ออะไรที่มันเป็นสลามไอตัวเนี้ย มันชื่ออะไรแล้ววะ โอเคช่างมันจำชื่อไม่ได้ มี โอ๊ยอะไรของกูเดี๋ยวกูไม่ต้องพูดแล้วไอ้สัส ถ้ามึงจะจำไม่ได้มึงก็ไม่ต้องพูดมึงแค่อยู่เฉยๆ อ่ะเหลือแค่ครั้งเดียวสุ่มไปแล้วกันเนาะ เอ็นดู รับมาได้แล้วครับผม ได้มา1กล่องนะ เมื่อเราสุ่มได้แล้วนะทุกคนนะเขาจะทำการ reset ใหม่ reset แล้วก็ให้เราสุ่มใหม่แล้วก็จะได้กล่องนี้เพิ่มอีก1อัน คุ้มนะแต่ต้องเปย์เพชรหน่อยถ้าเพชรพอจริงๆนะ กดผิดไม่ใช่ ไม่ใช่ no อันนี้ทำให้ดูแล้วกัน สมมติว่าผมเลือกเป็น YouTube กูเลือก YouTube กูเลือกเฟซนี่ เฟซไป ไม่ได้อ่ะ โอเค โอเคพ่อมึง อันนี้ก็คือ เราสามารถรับอันนี้ได้ครับดูที่ว่าเราจะเลือกอะไรครับ ผมว่าผม เลือกนี้ดีกว่า ให้เราใส่โปเกมอนเข้าไป3ตัวนะครับ โปเกมอนผมเลือกอ่ะ3ตัวนี้กัน แล้วเราก็กดด้านล่าง โอเคแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรก็รอไปเรื่อยๆนะ ส่วนด่านนี้เริ่มสำรวจก็คือให้เราเลือกว่าเราจะเอาอะไรครับเอาอันนี้แล้วเราก็กดไป2รอบ แล้วเราก็จะมีคู่ต่อสู้ ซึ่งผมไม่สามารถ ผมต้องสู้แต่กับตัวแรกเท่านั้นไอตัวที่มันขึ้นภาพขาวดำนี้คือเราสู้กับเขาไม่ได้นะก็มาสู้ตัวนี้ อันนี้ก็คือโปเกมอนที่เขาใช้นะ โอเค แล้วเราก็กดไปเลย เมื่อมาตรงนี้แล้วมันจะมีเลือดอยู่ด้านล่างครับผมว่า เรามีเลือดเท่าไหร่ครับนี่ไหมไอหลอดด้านล่างที่มันมากๆก็คือหลอดในการที่เราจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ครับโอเคมาพร้อมแล้วก็ลุยครับ ดูสิ วันนี้จะยาวหรือจะสั้นวะอย่าลืมเช็คว่ามีหีบให้ จะเป็นการต่อสู้แบบรอบเดียวครับ ผมจะโจมตีตรงกลางแล้วกัน เพราะมันขึ้นสีเขียว ถ้าสีเขียวก็คือเราโจมตีได้แดงครับ อุ้ยมันแดงหมดเลยเอาฝั่งนี้แล้วกัน ไม่ต้องห่วงครับตัวเราเวลเยอะอยู่แล้วครับ ก็สีแดงอะเนาะอันนี้สีเขียวด้านบนสีเขียวก็ไปเลย ส่งไปนอน อันนี้ก็คือถ้ามันไม่ขึ้นสีแดงไม่ขึ้นสีเขียวก็คือเราสามารถโจมตีได้แบบปกติเลยครับ ไม่แรงแล้วก็ไม่น้อยเกินไปครับก็คือปกติเลย อันนี้สีเขียวไป fire จัดการ โอเคชนะไปแล้วสำหรับด่านแรกครับผม ซึ่งเราจะออกเมื่อไหร่ก็ได้ครับผม แต่ว่าผมจะเลือกสู้เนาะ เอาหีบแล้วกัน เปิด บับ ได้ item อันนี้มาแล้ว ต่อไปเลือกหีบ หลบกูหลบบอกให้ ตรงไหนมีหีบตรงนั้นต้องมีเรา เปลี่ยนคู่ต่อสู้มั่งดิ สู้กับไอหมอนั่นจนผมนี่เอือไปหมดละ มาครับ ลุยต่อ ต่อไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบร้อนใดๆแล้วก็เนี่ยหลอดถ้าไม่ตายผมก็จะยังอยู่ผมสามารถใช้ท่าไม่ตายได้เลยครับ แต่ผมขอไม่ใช้แล้วกัน เดี๋ยวต้องเก็บไว้ใช้ในเมื่อเราเจอคู่ต่อสู้ที่ตึงๆหน่อยครับ ไปเก็บไว้ใช้แล้วกัน บับ บับตูม ล่วง ตกใจว่าจะไม่ล่วงซะแล้ว อันไหนสีเขียวก็โจมตีครับ อันไหนสีแดงเราก็หาเหมือนเดิมอันนี้ของเกโคกะนะครับ ผมกดใช้อันที่สอง ถ้าเป็นอันแรกก็คือจะเป็นการปาดาวกระจายครับ บับเขาให้ดาวกระจายน้ำ fire อันนี้ กูยังไม่ทันได้ใช้ท่าแรกเลยมันจบเกมซะละ ตอนนี้ ทำไมไคโอก้าผมไม่ได้โจมตีเลยวะ ความหวังจากเพื่อนนะครับ เราต้องพึ่ง อันนี้แล้วกัน เลือกมา ซึ่งด้านหลังตัวนั้นก็คือจะเป็นหีบใหญ่ครับ ซึ่งเราต้องโจมตีคู่ต่อสู้คนสุดท้ายครับ ไปครับ เดี๋ยวคนสุดท้ายนี่ผมจะใช้ท่าไม้ตายแล้วกันเนาะ จะรีบจบเกมไวๆนะ มาครับ มาถึงก็เปิดไปเลย โจมตีทุกตัวในสนาม หมัดสายฟ้า ตูม ส้นตีนสายฟ้า ต่อยเขาให้ 277,153 damage ครับ อุ้ย เหลือตัวเดียว เหลือไว้ทำไมวะ กาดอน ไปดิ อันติกาดอนผมว่ามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลย มันไม่ค่อยเท่ มันควบคุมดินเฉยๆ โอ้132,585อ้าวได้มาแล้วครับผม แล้วทีนี้เปิด อันใหญ่เลยครับ อันนี้ก็คือเราสามารถเปิดได้ทั้งหมด6รอบครับเดี๋ยวต้องเสีย10เพชรต่อการเปิด1ครั้งนะ ไป เปิดครั้งเดียวพอโอเคจบแค่นี้ จบ เอาน้องกลับมาแล้วเหรอ ผมรับอันนี้ก่อน โอเค เปิดอันนี้ด้วยครับเปิดได้ทุกวันนะ แต่จะได้ของดีหรือของเกลือครับ โอ้ ก็ไม่ได้แย่อันนี้เปิด ไปเลยโอ้โหทอง อันนี้โอ้โหเพชร24 24ผมก็เอาบอกไปเลย โอเคก็ขอปิดคลิปนี้หน่อยนึงกันโอเคก็เป็นไงบ้างสำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบกดบัตรถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้คลิปใหม่ตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย